สวัสดีครับ มาสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ มาดูผลฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ อิตาลีก็แพ้กับสเปน1-2 อิตาลีทำประตูในนาทีที่ 83 นะครับ แล้วก็โดนใบแดงนาทีที่ 42 ส่วนสเปนนะครับทำประตูในนาทีที่ 17 แล้วก็นาทีที่ 45+2 นะครับ มากันที่ไฮลักซ์รีโวไทยลีกนะครับทูแบงคอกยูไนเต็ดก็ชนะ ประจวบ FC 2-1 ปทุมก็แพ้กับเชียงราย0-2 บุรีรัมย์ก็ชนะสมุทรปราการ2-1 ขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอกับนครราชสีมามาสด้า1-1 มาดูตารางคะแนนนะครับ อันดับ 1 ยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ มี 13 คะแนน อันดับ 2 สิงห์เชียงรายมี 11 คะแนน อันดับ 3 ทูแบงคอกมี 10 คะแนน มาดูโซนท้ายตารางนะครับ อันดับ 14 นะครับ เชียงใหม่มี 5 คะแนน อันดับ 15 นะครับ ราชบุรีมี 4 คะแนน อันดับ 16 นะครับ ขอนแก่นมี 4 คะแนน เรามาปิดท้ายด้วยเจลีกครับลูวานคัพรอบ 4 นะครับยาโกย่าแกมปัสชนะ FC โตเกียว 3-1 โอราวะเรสไนมอนนะครับ เสมอกับเซเรโซโอซาก้า 1-1 สำหรับผลฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย